ตำนานและประวัติการสร้าง พระพุทธชินราช ในรัชสมัยพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งลิไทย แห่งกรุงสุโขทัย ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ เมืองพิษณุโลกหรือชื่อเก่า เมืองสองแคว เป็นเมืองหน้าด่านสำคัญทางตอนเหนือพระองค์ทรงเล็งเห็นว่าเมืองนี้ควรมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองเพื่อเสริมความเจริญรุ่งเรืองและศรัทธาของผู้คน จึงมีพระราชดำริให้จัดสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ขึ้นสามองค์เพื่อประดิษฐานณวัดสำคัญแห่งเมืองสองแคว พระพุทธรูปทั้งสาม ได้แก่ พระพุทธชินราช พระพุทธชินสี พระศรีศาสดา ชื่อพระพุทธชินราชหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าแห่งชัยชนะ ชินชนะ ราชพระราชา การหล่อพระที่ลี้ลับและมหัศจรรย์ การหล่อพระใช้กรรมวิธีแบบโบราณคือหล่อด้วยสำริด ทองสำริดผสม โดยหล่อแบบครั้งเดียว ไม่ใช่หล่อแยกชิ้นแล้วประกอบเหมือนบางวิธีในยุคหลัง ช่างหลวงพยายามหล่อพระแต่เกิดอุปสรรคอย่างหนัก โลหะไม่ไหลเข้าเบ้า เบ้าแตก การหล่อไม่สำเร็จหลายครั้ง จนในคืนหนึ่งมีชายแปลกหน้าลึกลับรูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อผ้าขาวสะอาดเดินทางมาที่บริเวณพิธีแล้ว เสนอวิธีหล่อพระที่ต่างจากเดิมเช่นบอกเคล็ดวิธีปรุงโลหะ ให้เหมาะสมปรับความร้อนของเตาหลอม และทำพิธีกรรมเฉพาะก่อนหล่อ เมื่อปฏิบัติตามที่ชายลึกลับแนะนำการหล่อพระครั้งต่อไปก็สำเร็จอย่างงดงามไร้ตำหนิชาวเมืองต่างเชื่อว่าชายผู้นั้นไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่เป็นพระอินทร์หรือเทพเจ้าผู้ลงมาช่วยงานศักดิ์สิทธิ์ หลังจากหล่อเสร็จชายผู้นั้นก็หายไปอย่างลึกลับไม่มีใครพบเห็นอีก การประดิษฐาน เมื่อหล่อสำเร็จพระพุทธชินราชถูกอัญเชิญมาประดิษฐาน ในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวหารเมืองพิษณุโลก ซึ่งต่อมาเรียกขานง่ายๆว่าวัดใหญ่ ส่วนพระพุทธชินสีและพระศรีศาสดาได้ย้ายไปประดิษฐานที่วัดพระศรีมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกก่อนที่ต่อมาพระพุทธชินสีจะถูกอัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ศิลปะและลักษณะของพระพุทธชินราช ศิลปะเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ ศิลปะสุโขทัยตอนปลายผสมผสานลักษณะเฉพาะที่เรียกกันว่าสุโขทัยผสมอยุธยา ลักษณะองค์พระ หน้าตักกว้างประมาณห้า ศอก สูงจากฐานถึงยอดเศียรประมาณเจ็ด ศอก ปางมารวิชัย ปางชนะมาร ซึ่งเป็นท่าที่พระพุทธเจ้าชนะพญามารในคืนตรัสรู้ พระพักตร์ใบหน้าค่อนข้างกว้างพระโขนง คิ้ว โค้งเป็นเส้นเดียวพระเนตร ตา อ่อนโยน มีเปลวพระรัศมีเป็นรูปเปลวไฟอยู่เหนือเศียร ซึ่งงดงาม และเป็นเอกลักษณ์ที่สุดในบรรดาพระพุทธรูปไทย ความเชื่อและศรัทธา ชาวไทยเชื่อกันว่าการมากราบนมัสการพระพุทธชินราช จะทำให้ชีวิตประสบชัยชนะในด้านต่างๆ ทั้งการงานการต่อสู้และการค้าขาย พระพุทธชินราชเป็นต้นแบบสำคัญในการสร้างพระพุทธรูปองค์อื่นๆ ในหลายภูมิภาคของไทย พระพุทธชินราชคือพระพุทธรูปศักดิ์ที่สร้างด้วยแรงศรัทธาในสมัยสุโขทัย ผ่านการหล่ออย่างมหัศจรรย์และกลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญที่คนไทยเคารพบูชามากที่สุด องค์หนึ่งจนถึงปัจจุบัน